ต้อนรับน้องใหม่ไม่เคยมารายการเราเลย
เอ ออ่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน
เก่งและน้ำปิง
น้ำปิง
ไปไหนมาไหนเนี่ยคนก็พูดถึงเรื่องนี้ไงเพราะครูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาบอกว่า ใครจะจ้องตาเขาไหว ใครแบบได้อยู่ใกล้เขามันก็แบบรัดทวยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จริงหรือเปล่า
อะไรอะไรอะไร กล้าปะล่ะ
ของเขาแรง
ของเขาแรงนะ
แต่บอกไว้ก่อนว่าของแรงมาก
เออ
คือจ้องจ้องปุ๊บจะหลงเลย
นี่
ขออย่างเดียวนะ
ครับ
ใครอย่าถีบนี่นะ
อย่าดักนี่
พร้อมนะครับ
อ่า
หนึ่งสองสาม
ผมไม่เอาพัดออกได้ไหมผมไม่เอาพัดออกได้ไหม
ถูกถูกถูกดีๆเราต้องรู้จักป้องกันตัวเองเก่ง
ผมขอขูดเขาสักทีได้ไหม
เอาฟันขูดเหรอ อ่ะอ่ะเตรียมตัวจ้องเตรียมตัวจ้องหนึ่งสองสาม
หวานเลยอ่ะพี่ดาวหวานเลย
เราถวยแล้วเราถวยแล้วแอบแอบ
เขาอะจ้องจริงคุณอะเล่น
เอาคนนี้ดีกว่า
ผมมองหูดั่งเขา
แต่ผมผมเป็น
คนนี้ดีกว่า
ผมเป็น เอฟ ซี นะฮะ
นี่น้องเป็น เอฟ ซี คุณ
เขาเล่นฟุตบอลแบบเก่งมากเมื่อก่อนอยู่บาซ่า
เฮ้ยเฮ้ยคนละคน
คนเนี้ยเขาก็ไม่เคยแพ้ใครเหมือนกัน
จริงเรื่องสบตาอย่างเงี้ย
เลยเริ่ม เออ
เตรียมตัว มึงเป็นตลกเขาอะเล่นจริง
ไม่นะแต่ถ้าเกิดจริงต้องทนนี้
เออ
แล้วเวลาเขาจ้องตากันนี่เขาต้องกอดกันไหม
ไม่ไม่ได้จับตัวฮะเพราะว่าแค่ใช้สายตาเขาก็แพ้ผมแล้ว
ไม่เชื่อ
ไม่เคยแพ้ครับไม่เคยแพ้
เออ
พี่หมอจะสู้ไหวจริงเหรอ
ใครใครยิ้มก่อน
ใครยิ้มก่อนแพ้ เริ่มครับ น้ำปิง